สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Black Desert Online นะคะ กับการข้าม quest ประจำซีซั่นนะคะสำหรับปี 2565 เนาะอันนี้ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็น patch ของซีซั่นดาคาเนียนะคะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ทั้งทุกซีซั่นเลยเนาะยกเว้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาล่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วกับการข้าม quest สำหรับเซิร์ฟซีซั่นนะคะ เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยนะคะ คือเงื่อนไขของการข้าม quest นะคะ คือต้องเป็นผู้เล่นที่เคยสร้างตัวละครอื่นๆมาก่อนแล้ว จะเป็นตัวธรรมดาหรือตัวซีซั่นก็ได้นะคะ และจะต้องผ่าน quest เนื้อเรื่องเซเรนเดีย จนถึงพื้นที่เมเดียมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็สำเร็จไปถึง quest สัตว์เลี้ยงแมวจูนายของบาเรสด้วยนะคะ ซึ่งจะสามารถทำได้ต่อคนละ1ครั้งนะคะสำหรับไอ้ quest สัตว์เลี้ยงแมวตัวนี้เนาะ ทีนี้ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เลยนะคะ ที่เพิ่งสมัคร ID ยังไม่เคยมีตัวละครอื่นเลย ก็จะแนะนำให้ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่สามารถข้าม quest ของตัวละครซีซั่นได้นั่นเองนะคะอ่ะการข้าม quest นะคะของเซิร์ฟซีซั่นจะสามารถข้าม quest หลักได้โดยที่ไม่ต้องทำเลยนะคะ ตั้งแต่พื้นที่เซเรนเดียจนถึงเมเดียนะคะ ส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ยอย่าง บาเลนเซียคามาซิเวียอันนี้จะข้ามไม่ได้นะคะ จะต้องไปทำเอง แต่เราสามารถไปทำทีหลังแล้วก็ทำเมื่อไหร่ก็ได้ทำอันไหนก่อนหลังก็ได้นะคะ โดยที่ quest หลักของเกมนี้จะมีทั้งหมด 8 พื้นที่นะคะ ก็จะมี 1 เจเรนเดีย 2 คาพิออน 3 เมเดีย 4 บาเลนเซีย 5 คามาซิเวีย 6 ตรีกัน 7 โอลิดิทารา 8 ภูเขาหิมะแห่งนิรันดร์นะคะ ดังนั้นสรุปแล้วเราจะสามารถข้ามไปทั้งหมด 3 พื้นที่นะคะ นั่นก็คือเจเรนเดีย คาพิออน แล้วก็เมเดียนะคะ ซึ่งเพียงพอแล้วสำหรับ เรานะคะ ที่จะทำให้ตัวละครนั้นสามารถได้ quest ตรงนั้นตรงนี้จนครบเนาะทีนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยอย่างบาเลนเซีย คามาซิเวียตีกันแล้วก็อื่นๆเนี่ยก็คือจะไปทำเมื่อไหร่ก็ได้ทำอันไหนก่อนหน้าก่อนหลังก็ได้นะคะ แต่ยกเว้นที่พื้นที่ใหม่นะคะ ซึ่งคือพื้นที่ภูเขาหิมะแห่งนิรันดร์นะคะ ที่ถ้าไปเผลอรับ quest แล้วเนี่ยไปรับ quest หลักมาแล้วจะต้องทำให้เสร็จสิ้นซะก่อน จะไม่สามารถไปรับ quest พื้นที่อื่นๆได้นะคะ ถ้าไปรับตรงนั้นมาแล้วณ patch วันที่ 6 เมษายน 2565 นะคะ ตัวเกมได้เพิ่มพื้นที่ใหม่เข้ามาก็คือ ภูเขาหิมะแห่งนิรันดร์นะคะ โดยตัวเกมเนี่ยจะให้เราเลือกสร้างว่าเราจะไปเกิดพื้นที่ไหนนะคะ ระหว่างภูเขาหิมะและห้องหินโบราณเนาะ โดยสามารถเลือกได้ทั้งตัวธรรมดาและตัวซีซั่นเลย โดยจะพูดให้ฟังรวมๆนะคะว่า
ตรงนี้เลย
หากเลือกภูเขาหิมะเนี่ยจะต้องไม่ขี้เกียจทำ quest นะคะ เพราะหากเริ่ม quest map หิมะไปแล้วเนี่ยจะต้องทำให้เสร็จเสียก่อน ไม่งั้นจะไปทำ quest ในพื้นที่อื่นๆไม่ได้เลยนะคะ โดย quest map หิมะนี่มีรวมๆแล้วประมาณ 113 quest นะคะ quest ไม่ยากแต่ว่าถ้าวิ่งทำโดยข้ามฉากเนื้อเรื่องทั้งหมดไม่อ่านเนื้อเรื่องเลย ก็จะกินเวลาอยู่ที่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่คนไป แต่ถ้าอ่านเนื้อเรื่องด้วยก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้คนที่เลือกเกิด map หิมะนะจะสามารถข้าม quest ได้ แต่ก็คือย้ำอีกครั้งหนึ่งคือ ต้องทำ quest map หิมะให้เสร็จก่อน ถึงจะสามารถกลับไปข้าม quest ในพื้นที่เซเรนเดียและเมเดียได้ รวมทั้งต้องทำ quest สืบทอดพลังและบวกพลังให้เรียบร้อยก่อนด้วยนะคะ แต่ว่าคนที่เลือกเกิดที่ห้องหินโบราณเนี่ยก็สามารถข้าม quest ได้เลย โดยไม่ต้องไปไล่นะทำ quest map เนื้อเรื่องหิมะก่อนนะคะ ซึ่งสามารถไปเก็บทีหลังก็ได้ หรือไปทำเมื่อไหร่ก็ได้ การข้าม quest เนื้อเรื่องหลักของเซิร์ฟซีซั่นนะคะทำได้โดยการที่เราต้องทำ quest ไปสักพักหนึ่งก่อน แล้วเมื่อเราไปคุยกับ NPC เนี่ย ก็จะมาเจอ NPC อารูสตินะคะ ตามที่เนี่ยอันนี้นะคะ คนนี้เอง ให้เราค่อยๆอ่านแล้วก็กดดีๆนะคะ อย่าเพิ่งอารัวๆเนาะก็เดี๋ยวอาจจะพลาดไปนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ระหว่าง quest หลักซ้ายกับ quest เรียบง่ายขวา ซึ่งการข้าม quest จะอยู่ทางขวานั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อดีข้อเสียของการข้าม quest นะคะ คือข้อดีเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งทำ quest เดิมๆประหยัดเวลาไปได้เยอะและช่วยให้เราไม่เบื่อนะคะ ในกรณีที่เราแบบเล่นมาหลายๆตัวละครแล้วนะคะ แล้วก็ขี้เกียจทำ quest มากๆ แต่ข้อเสียคือหากเราต้องการเก็บจำนวน quest ทั้งหมดเพื่อเอาไปแบบทำลงสมุดหรือหนังสืออะไรพวกนี้นะคะ มันจะไม่นับรวมให้นะคะ ก็คือจะถือว่าเป็นการข้ามไปตรงนั้นไปเลยเนาะทีนี้ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะคะ ว่าเราต้องการจะเอาจำนวน quest ไหมหรือว่ายังไงนะคะ ก็ลองดูข้อดีข้อเสียกันไปเนาะพอเลือกข้าม quest มาแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปหาภูขาก่อนเนาะเพื่อรับสมุดมามันก็จะมี quest ให้ทำนะคะ โดยที่พอเราข้าม quest เนี่ย quest ในเรื่องทั้งหมดก็จะหายไปนะคะ จนถึงเมเดีย โดยที่พอคุยกับผู้ค้าแล้วนะคะ มันก็จะเหมือนมี quest เป็นบทที่ 1 2 3 4 5 มาให้นะคะ โดยที่หลักๆก็คือเขาจะให้เราเลเวลถึงเท่านั้นเท่านี้นะคะ แล้วเขาก็จะให้ของนารุมา พอเราได้ของนารุได้หินบวกมาก็ตีบวกนะคะ เราก็จะได้ให้ทูวัลล่ามาเรื่อยๆนะคะ ตาม quest ตามบทที่เรา คือที่เราข้ามเลยนะคะ ซึ่ง quest ก็ไม่ได้มีอะไรก็คือเลเวลเฉยๆ แล้วก็ได้ของมาตีบวก ซึ่งของเนี่ยมันก็เท่ากับการที่เราไปทำ quest เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าของจะไม่พอนะจ๊ะทุกคน อ๋อแล้วก็อีกนิดนึงนะคะ เมื่อเราสมมติเขาบอกให้เราเลเวล 20 เนี่ย พอเราเสร็จแล้วให้กดคุยกับผู้ดำนะคะ เราก็จะเสร็จ quest แล้วก็จะสามารถรับ quest บทต่อไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าจะพอช่วยให้ทุกคนเข้าใจการข้าม quest ของเซิร์ฟซีซั่นได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเซิร์ฟซีซั่นเนี่ยมีการข้าม quest ให้ทุกอันนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปใหม่ที่แม่บ้านทำขึ้นมาเพื่อสำหรับปี 2565 นะคะ แล้วก็ถ้าอนาคตมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มก็อาจจะมีปีของ 2566 ออกมาอีกนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือคลิปนี้จะอัปเดตใหม่ล่าสุดแล้วเนาะ แล้วก็ขอสรุปเรื่องการข้าม quest ด้วยนะคะว่าตราบใดที่เป็นตัวซีซั่นนะคะ จะสามารถข้ามได้ตลอดนะคะ เนื่องจากว่าเซิร์ฟซีซั่นเนี่ยมีการให้กดใช้นาฬิกาภูคาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนาฬิกาภูคาเนี่ย จะขึ้นคลิปไว้ทางมุมขวาบนละกันนะคะ ว่ามันคืออะไรอะไรยังไงเนาะ แต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่ไม่ได้อัปเดตไปในนั้นเนาะ เพราะมันเป็นคลิปเก่าแต่ว่าดูด้วยกันได้นะคะ เอาเป็นว่า ถ้าใครกดนาฬิกาภูคามาก็ตามนะคะ ตัวที่กดนาฬิกาภูคาไปเนี่ย ก็ยังจะสามารถข้าม quest ได้อยู่ดีนะคะ ต่อเพราะว่าขอให้เป็นตัวซีซั่นนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะลบสร้างๆกี่ตัวหรือใช้นาฬิกาภูคาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวซีซั่นก็คือจะสามารถข้าม quest ได้หมดนะคะ ไม่มีจำกัดแล้ว แต่ต้องเป็นตัวซีซั่นเท่านั้นนะคะ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็น่าจะครบหมดแล้วเนาะ ถ้าแม่บ้านตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้ายังไงใครมีคำถามอะไรหรือยังไงก็สามารถสอบถามไว้ได้ตลอดคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ถ้าเกิดแม่บ้านเห็นแม่บ้านก็จะรีบตอบทันทีเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย